ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งตอนนี้กระแส Squid Game มาแรงมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่น Roblox Map Squid Game กัน อ่ะเผื่อใครไม่รู้จัก Squid Game นะ Squid Game คือซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งที่แบบได้รับความนิยมมากๆ คือแบบเกี่ยวกับความแบบเกี่ยวกับคนแบบคนประมาณ สี่ร้อย กว่าคนมาเล่นเกมกันอ่ะ เพื่อชิงเงินรางวัลแบบแลกด้วยชีวิตอะเออ ต้องไปหาดูนะมันสนุกมาก ตอนนี้มีสองภาคเนาะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการเข้าชิงเงินรางวัลแล้ว ฉันนะจะเอาเงินรางวัลเนี่ยไปซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกอย่างที่ฉันอยากได้ให้หมดเลย <laughs> มาแล้วโอ้โหเราอยู่ในห้องนอน ซึ่งตอนนี้ก็เอิ่มทำไมชุดกูไม่เปลี่ยน อ๋อนี่ไง เป็นผู้เล่นสิ เราจะเป็นผู้คุมทำไมอ่ะ มันเสียตังค์เออ เข้าร่วมทีมผู้เล่นเรียบร้อย จากนั้นก็ ทำไงต่ออะ ทำอะไรอ่ะ กูต้องทำอะไร เดี๋ยวนะ ทำไมมีคนบินได้ เดี๋ยว อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาซื้อแพ็กเกจอะไรหรือเขาโปรหรือเปล่า อ๋อ ดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะเป็นช่างทำแก้วใช่ไหม เวลาเราเล่นด่านกระจกเนี่ย คนนี้เขาจะนำทางเราได้ โอเค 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 จะมาไว้นะ จะมาไว้ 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 เขาให้เราไปถ่ายรูปก่อน แล้วก็ถ่ายรูปแชะ อ่ะ แอะ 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 ฮือ แล้วเราก็ขึ้นไปกันเลย เอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้ล่ะ ติดอากาศเหรอ ฮัลโหล โอ้ย แล้วพวกแกจะรีบอะไรขนาดนั้นนะ มันยังไปไม่ได้ ไม่ต้องรีบขนาดนั้น โอ้ เนี่ยมาได้แล้ว โอเค วิ่งไปเลย let's go let's go let's go ทำไมฉันอยู่ท้ายๆแล้วเนี่ย โอเค ไป เกมแรกก็คือเกม A E I O U นั่นเอง ไม่ต้องเดา ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอเคมา โอ้ my god โอ้โห จะรอดหรือจะร่วง จะบ้งหรือจะปัง ไปดูกันมา จึ๊ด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  อุ้ย หยุด นี่ อุ๊ย มีคนตายไปต่อหน้าต่อตาเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย จะรอดไหม ก็คือถ้าเกิดนี่เล่นเกมนี้ในชีวิตจริงนะนี่ตายไปนานแล้ว โอเคมา นี่มา ไป ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว อีกนิดเดียว รอบนี้แหละ รอบนี้แหละ ไป เอาให้ถึง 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 โอเค ผ่านเรียบร้อย รอดตาย ดูเหมือนว่าเกมโกโกวาจะจบแล้วสินะ ก็คือกำจัดคนไปได้หลายคนอยู่นะ เกมเนี้ย ทำเป็นเล่น มีการโชว์หลุมศพของคนที่ตายด้วย โอ้โห โอเค คือตอนนี้ คือแบบว่า โอ้โห นี่คือหน้าเราสินะ เราคือผู้รอดชีวิต อุ้ย เหมือนแบบยิ่งคนตายเยอะเงินมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นใช่ไหมไอ้ Squid Game อะ เกมต่อไปคือเกมอะไรเอ่ย น่าจะเป็นไอเกมนี้ป่ะ ไอเกมวิ่งแข่งอะไอที่มันวิ่งแข่งอะเล่นหมากเก็บอะไรนั่นอะ โอเค อุ้ยอะไรอะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอยู่ดีมันก็ว้ามาตรงนี้อะเฮ้ย มันไม่ยา มันเหมือนแบบให้เราฆ่ากันเองป่ะ อันนี้ก็อันตรายอยู่นะ เดี๋ยวเราต้อง <laughs> เราจะหลบ เราจะไม่ฆ่าใครทั้งนั้น นี่ไง จุดที่ปลอดภัยที่สุดก็คือมุมที่คนไม่ค่อยมองกัน โอเค หลบ ทริคลับนะ ทริคลับ มุมนี้คนไม่ค่อยมองกัน ก็คือตอนนี้คือต้องหลบอย่างเดียว เดี๋ยวโดนลุมไง มันมีโอกาสตายด้วยไง ประเด็นอะ สิ้นสุดคืนครั้งโหดแล้วสินะ โอ้โหย ทุกครั้งที่มีคนตายเงินรางวัลจะเพิ่มขึ้น ไปกันเถอะ ไปเล่นด่านต่อไปกันเถอะ เอาประตูไม่เปิดสักทีอะ แล้วดูพวกนี้เอ้ย มึงจะรีบกันไปไหนฮะ ยังมึงก็เล่นอยู่แล้วแหละ เออ โอเคมา ขึ้นกันเถอะ บาย เป็นเกมแบบนี้ อ่า ต้องหาทีมสี่คน โอเค ทีมนั้น โอ้ ทีมนั้นมีสามคนเหรอ ทีมนี้ดีกว่า เออ ทีมนี้น่าจะปลอดภัยกว่า เอิ่ม อ้าวทำไมเราอยู่ทีมนั้น งั้นฉันขอไปด้วยแล้วกัน <laughs> ถึงเวลาเริ่มเกมแล้วไป let's go let's go let's go ดูสิว่าเกมแรกจะเป็นเกม เอิ่ม อ๋อ เพื่อนเป็นคนเล่นเหรอ เหมือนเป็นเกมอะไรปากระดาษอะไรเงี้ยป่ะ เดี๋ยว เนี่ย ผ่านยัง โอเคผ่านแล้ว โอเคไป ไปต่อเรื่อยๆ ต่อไปเป็นเกมอะไร จับผิดเหรอ ใช่ไหม อ่า ใช่ด้วย เพราะว่าเราเคยดูคนอื่นเล่นมาก่อน โอเค แล้วก็ นี่อ่ะ นี่นี่อ่ะ นี่ แล้วก็อันไหน อันนี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้ โอ้ โอเค หาเจอแล้ว แล้วก็ เดี๋ยว ผู้หญิงขนาดหาเจอเรื่องผิดอีก โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็วิ่ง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  โอเค คือ part นี้อาจจะไม่เล่นผ่านถึงด่านสุดท้ายนะ เพราะว่า คือแบบ โอ้โห มันตายเยอะอยู่นะที่อัดไปอ่ะ อีกสี่สิบวิเพื่อน อีกสี่สิบวิ เอ้ย เพื่อน สู้ๆ เพื่อน เราเชื่อว่านายทำได้ เพื่อน เพื่อน อุ้ยจำได้ไหมนะ โอ้โหเก่งจังเลยป่ะ เข้าเส้นชัยผ่านเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อย ระหว่างรอ player คนอื่นเขาก็ให้เรามาแบบเล่น parkour เราก็เล่นไป เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรเนาะ โอ้โหเพิ่มเงินรางวัลด้วย คนตายไง คือจะบอกว่าตอนนี้คนเหลือไม่เยอะแล้วอะ คือแบบตายกันแบบโอ้โหเป็นว่าเล่นเลยอะ โอเคเราก็เดินขึ้นไป เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้อีก เดินไม่ทันได้เลย ทันไหม ทันไหมโอเคทันปะ ด่านนี้เราคิดว่าเป็นด่านที่แบบ คือแบบที่สุดแล้วอะ คือยังไงก็ต้องมีคนตายอยู่แล้วด่านเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะต้องมีคนตายอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เป็นด่านที่แบบ คัดคนออกของจริงอะปะ ตึงตึงกือเดะเอ้าตึงตึงกือเดะสักทีสิ ทำไมช้าจัง เหมือนว่าไม่มีเพลงนั้นอะเพลงอะไรตึงตึงกือเดะกือเดะกือเดะอะไรนั่นอะไม่มีนะ โอเคเราก็ต้องโอเค อะไรอะ หนึ่งคนเหรอ คืออะไรหนึ่งคน หนึ่งคนอะเอ้าคืออะไรอะ คือกี่คนอะบอกว่าหนึ่งคน คืองงละ อ่ะ ไงต่อ โอเครอดรอด มันมีหนึ่งคนด้วยเหรอเพิ่งรู้ นึกว่ามีแบบสองคนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย ไป โอ้โหเดี๋ยวคนไม่เยอะแล้วอะ สามคนอุ้ย สามคนสามคน เข้าห้องนี้ ได้ไหมอ่ะอุ้ยมันไม่มีคน ตายแน่ๆโอ้โหเพื่อนทิ้งกูกันหมดเลย